จะออกจากซอยคันแรกเนี่ยจะไปทำงานที่ร้าน 338 ขอบคุณท่านด้วยกันอีกนะกำลังฟังไพ่เลย <laughs> คือว่าวันนี้เลข 11 จริงๆค่ะ เอาอีกแล้วช่วงนี้เลข 11 เนาะเลข 1ก็บ่อยนะ แต่วันนี้เช้าเนี่ยทั้งวันเนี่ยเห็นเลข 1 คันแรกจริงๆอะ เริ่มแรกเลยคือเลข 1 คันเดียว แล้วจากนั้นมาก็เป็นเลข 11 นี่ไง แล้วก็ช่วงขับอะไม่มีใครนำเราแล้วสายตาเราก็ไม่ได้มองที่รถ เพราะว่ามัวแต่ ไปทางไหนวะทางไหนวะอะไรเงี้ยแม้กระทั่งว่ามี GPS แต่บางทีซอยมัน ป้าขับไปมันก็ เลยซอยที่จะต้องเลี้ยวเป็นต้นอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ต้องวนอ้อมมันก็เลยทำให้ตื่นเต้นเลยไม่ได้มองเลขรถอะไรเลย แล้วก็ขากลับนั่นแหละก็ได้มองอย่างที่เล่าไป ก็เจอเลขที่ได้ 11 ตั้งแต่ 416 ยังจำได้อยู่นะ 461 แล้วมา 236 แล้วมาคันนี้จะไปร้านเอาอีกแล้วอ่ะเพิ่งเล่าไปใช่ไหมว่าเราอัดวิดีโอเลยถึงขนาดนั้นก็เลยยังได้อัดอีกเนี่ย ก็เลยว่า ไม่ให้ป้าแบบว่าบันทึกไว้ได้ไงคือ แล้วก็ไม่ให้ป้ารู้สึกขอบคุณได้ยังไง โอเคก็ขอบคุณท่านด้วยกันเนาะ เอ้ยคอเหรอ ก็รักษากันไปตาม ขั้นตอนของเขาที่เขามีไว้ ในการรักษาซึ่งมันรักษาได้ มาคันนี้ 822 ก็คือ วันนี้ 111 ก็เยอะนะเลข 3 เยอะในการบ้าน แต่ว่าที่รถนี่เพิ่งเจอคันนี้จ้ะ สำหรับวันนี้นะ วันนี้วันที่ 12 เดือน 12 พระจันทร์ขึ้น 12 ค่ำ ปี 2024 <laughs> คุยคนเดียวใช่ไหม <laughs> งั้นพอดีกว่า เพราะว่าสงสารมา อะไรอะเพื่อนร่วมทางพวกคนขับรถคันอื่นๆเนี่ยเขามองเข้ามา แต่เขาคงชินแหละบางคนก็พูดด้วยแบบใช้แบบนี้ไง เพราะว่าใช้รถกันใช่ไหมล่ะ คงไม่มาสนใจหรอก จะว่าไปแล้วปล่อยดีกว่า เล่าต่อ ถ้างั้นเล่าต่อ ป้าคิดไปเองเยอะ เดี๋ยวพอพ้นไฟ แดง ข้างหน้า พอไฟเขียวป้าวิ่งผ่านข้ามไปปุ๊บก็จะเป็นทางด่วน ป้าก็จะปิดกล้องดีกว่า แล้วตั้งใจขับรถ ตามที่ ได้ตั้งใจไว้ว่าจะทำแบบนี้แบบนี้คือจะไม่ประมาท โอเค ว่าล่ะไฟเขียวแล้ว แล้วตรงมานี่ก็จะเป็น นำไปขึ้นทางด่วน โดยจะมีวงเวียนอยู่ข้างหน้า ไม่ใช่อะไร 614 ค่ะ 614 คือเจอ 700 มาก่อน แล้วก็มาเจอ 279 แล้วก็มาเจอ 614 แล้วก็ยังภาวนาว่าขอให้เขาเข้ามาที่ลานจอดเผื่อจะอัดทัน แล้วก็ทำได้อะขอโทษด้วยที่แบบเราก็กดวิดีโอตอนช่วงที่เราขับ เพราะว่ามันเข้าลานจอดไง มันก็ถือว่าประมาทแต่เราก็รู้ว่ารถมันไม่ค่อยมีอะนะ รถมันจอดนิ่ง แล้วเราก็ระวังซ้ายขวาแล้วทุกคนก็ขับช้า เออเพราะมันต้องได้อะซีนนี้มันต้องได้อะ614อะอ่ะนี่เท่าไหร่คะ11เนาะ ขอบคุณท่านด้วยกันนะ จริงๆ ต้องขอบคุณนะ อันนี้ เพื่อนร่วมงาน ป้าก็จะเอาหัวเข้าป้าทำไม่ได้แน่เลยเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ โอเค ถ้ามันตัดก็ตัดไปนะ เพราะว่าเมมมันเต็ม ป้าก็ถอยไม่ค่อยเก่งว่ะเอาเดี๋ยว เอาข้างขวาข้างนี้แล้วกัน โอเค เอานี่เอานี่เดี๋ยวจะถอยหลังเข้า วันนี้มาถึงก่อนไหมก็ถึงก่อนนิดนึง1 นาที2 นาที ปกติจะเป๊ะกับน้อยลง เกินเป็น1 2 นาที3 นาทีไล่ไปจนถึง5 นาที อ้าวแล้วป้าหันมาเห็น830อีกอะกำลังถอยเนี่ยนะ โอเค สมาธิสติมา คุยด้วย แล้วก็ถอยยากคันหลังก็มาจอ มองอะไรคะ เดี๋ยวเจอป้า คันนี้ป้าจอดตรงกับ671แต่ตอนที่ป้าถอยป้าเห็นคันนั้นเบนซ์น่ะคันสีเทาคันใหญ่ๆนั่นน่ะ830และอันเนี้ยป้าจอดตรงกับคันสี เรียกสีอะไรล่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันออกตุ่นๆเทาๆ เนี่ยคันนี้ค่ะ671บลอนด์สีอะไร เอาเป็นว่าสีนี้แล้วกันนะเรียกไม่ถูกเหมือนกัน โอเคจอดได้ละ แต่ว่าเขาจะเข้ากันได้เปล่าเนี่ย เอาอีกทีนะ กลัวคันนั้นเขาจะเข้า ที่คนขับเขาไม่ได้ โอเค เราก็ชิดทางนี้มากเกินไปอีกเอาอีกทีอ่ะ โอเค671ยังไม่ได้บวกเลย77โอเคเลขของป้า77กับก็คือ5แล้วก็ได้11โอ้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยและคันสีแดงนี้ป้ายังไม่ได้มองนะ ก็ป้าชอบตรงนี้ไว้ก่อนมันมีสีแดงมาขั้นกลางเดี๋ยวเราไปดูกัน ดูเลย628 887โอ้ขอบคุณมากยกมือไหว้เลยขอบคุณนะคะโอเคขอบคุณมากๆค่ะ259 677อะ แบบว่าส่งน้องเสร็จแล้วก็เลี้ยวขับไปเรื่อยเลี้ยวเข้าซอยไม่ได้มองรถเพราะมันไม่มีรถผ่านนะ แล้วก็มีแต่รถจอดแล้วก็ไม่ได้มองแล้วพอช่วงที่ต้องเลี้ยวอีกที่นึง มันไปเห็นนะเพราะว่าช่วงเลี้ยวมันเราก็ต้องมี ดูนู่นดูนี่อ่ะมันก็เลยตาเข้าไปฉลับไปเห็นคันนั้นจอดอยู่677เราก็บวกปุ๊บเอ้าได้อีกแล้วอ่ะเลข11เลขแรกเลยของขากลับเนี่ย ก็เลยต้องเปิดวิดีโอแล้วก็เล่าด้วยความประทับใจแล้วก็ดีใจไงก็เลยต้องอัดเอาไว้อ่ะ เป็นเหมือนของขวัญ ขอบคุณนะคะ แล้วก็โอเคไฟเขียวแล้ว เนี่ยเวลาการขับรถก็จะเป็นแบบนี้มันไม่ค่อยมีใครมานำเราหรอก นานๆถึงมีคนสวนเรา นี่ป้าพูดคนเดียวเพราะป้าคิดว่าป้าถ่ายวิดีโอมาตลอดคือป้ากดวิดีโอตอนช่วงที่ลงทางด่วนแล้วมาติดไฟแดงรอไฟเขียวป้าเจอรถคันหนึ่งได้635แล้วจากนั้นก็ขับมาคุยโม้มาตลอดแล้วก็มาเจอคันที่2เนี่ย794เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้ได้เลข11แล้วก็มาได้เลขของป้าแล้วก็มาได้เลข11อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขากำลังขับนำเข้ามาในซอยนะที่มันมีพวก เขาเรียกอะไรอะของเหลวหรือเลือดเข้าไปอยู่ข้างในอะจนมันใหญ่ขึ้นอะเอ้าคันนี้เจอของลุงเหมือนกัน970อยู่ดีๆป้าก็ต้องมาจอดตรงนี้ใช่ไหม แล้ววันนี้มันมีที่ว่างตรงนี้ซึ่งบางครั้งมันไม่ค่อยมีนะป้าก็มาจอดตรงนี้ได้เพราะว่ามันว่างแล้วมันตรงแถวที่ป้าจะเข้าบ้านพอดีก็ง่ายกับป้าเลยทีเนี้ย เนี่ยคันเนี้ย970โอ้ยขอบคุณมากๆ โอเค ขอบคุณมากๆขอบคุณด้วยกันนะคะเดี๋ยวจอดรถก่อน โอเคจอดตรงนี้ ไม่รู้จะเห็นเขาหรือเปล่านะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณด้วยกันนะคะโอเค